สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม 10,000 กว่า Subscribe แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมแจกของรางวัลนะครับผมของรางวัลจะเป็นอันนี้นะครับผมสีส้มนี้ของแท้นะครับผมจะเป็นลิปสติก Hermes นะครับผมของแท้เนาะมูลค่าก็ลองไปเช็คดูราคาดูนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีแจก2รางวัลนะครับประมาณสักเดือนหน้านะครับผมมาประมาณเดือนหน้าในเดือนพฤษภาคมนี้แหละครับผมประมาณอาจจะเป็นสักประมาณต้นเดือนนะครับเดี๋ยวจะแจกวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีในช่องทาง ในรายการผมนะครับผมแล้วก็จะแจกในช่องทางแฟนเพจนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางแฟนเพจก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับให้ผมทำนายดวงให้ในไลฟ์สดนะครับผมคนละ1คำถามก็ใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมกันได้นะครับตอนนี้ยังไลฟ์อยู่ในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะครับทางแฟนเพจแล้วก็ช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็กิจกรรมรายวันนะครับผมให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปที่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพิยากาศคลิปต่อไปนะครับบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นช่วงการงานการเงินและความรักนะครับใครที่อยากจะดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม สำหรับดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงต้นปลายเดือนเมษายนก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเนี่ยการงานค่อนข้างจะปั่นป่วนพอสมควรนะครับคุณจะไม่ค่อยหยุดนิ่งเลยเดี๋ยวไปซ้ายทีเดี๋ยวไปขวาทีนะครับผมแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องให้ตัดสินใจหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะครับอาจจะโดนกดดันมาจากทางเจ้านายหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางลูกค้าของคุณก็เป็นไปได้นะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมทำให้ภาวะทางการงานของคุณไม่ค่อยจะนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวก็โดนสั่งให้ไปซ้ายทีเดี๋ยวก็โดนสั่งให้ไปขวาทีนะครับผมบางคนอาจจะทำงานมากกว่า1งานในเวลาเดียวกันนะครับผมทำให้เกิดความปั่นป่วนแล้วก็สับสนมากพอสมควรแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการ ยังไงครับคล้ายๆกับสภาวะของจิตใจเนี่ยมันไม่ค่อยจะนิ่งเพราะว่ามันมีภาวะของความผันผวนทางการงานนี่แหละครับผมทำให้ในบางครั้งการตัดสินใจอาจจะใช้อารมณ์หรือว่าใช้ความใจร้อนวู่วามในการตัดสินใจก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะมีตัวของ King of Cup เนี่ยสภาวะของการตัดสินใจเนี่ยมันเหมือนมีอะไรที่มันปั่นป่วนแล้วทำให้การงานของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะนิ่งเลยแล้วในบางคนอาจจะโดนปั่นป่วนหรือกดดันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมาจากคนที่อายุมากกว่าก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือจะเป็นลูกค้าหรือจะเป็นคนที่มีตำแหน่งเหนือกว่าคุณก็เป็นไปได้ทำให้เกิดความปั่นป่วนและเกิดภาวะที่ไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่นักนะครับผมค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมทำให้ภาวะของต้นเดือนพฤษภาเนี่ยเปิดเดือนมาเนี่ยคุณค่อนข้างจะเหนื่อยนะเหนื่อยกับการที่เหมือนอะไรต่างๆจะไม่ค่อยเป็นใจเหมือนกับการที่จะโดนกดดันแล้วก็ทำให้ภาวะการงานของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะมีความชัดเจนไม่ค่อยจะมีเสถียรภาพสักเท่าไหร่เลยนะผมทำให้คุณบางทีก็เบื่อนะเบื่อกับเพื่อนร่วมงานเบื่อกับเจ้านายหรือกระทั่งเบื่อกับลูกค้าของคุณเองก็ตามนะครับผมเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยจะเป็นใจแล้วก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนมากเกินไปนิดนึงนะครับผมทำให้ภาวะอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดการกดดันขึ้นมาแล้วผมการกดดันจากภาวะที่มันไม่นิ่งปั่นป่วนผันผวนแล้วก็ความซับซ้อนของงานที่บางทีเนี่ยไม่เคลียร์นะครับผมบางทีลูกค้าสั่งออเดอร์มาก็ไม่คุยให้มันชัดว่าเฮ้ยจะเอายังไงกันแน่จะสั่งแบบไหนหรือจะเอาอะไรต้องการแบบไหนนะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อนะค่อนข้างจะเบื่อคนรอบข้างค่อนข้างจะเบื่อกับสภาวะของการงานมากพอสมควรนะครับผมหรือบางคนอาจจะโดนกดดันจากเจ้านายแล้วเจ้านายก็ไม่เคลียร์นึกออกไหมครับไม่เคลียร์ให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยคุณจะเอายังไงจะสั่งการจะสั่งงานอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนกับตัวคุณหรือกับลูกน้องสักเท่าไหร่ทำให้คุณค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยแล้วค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับการทำงานมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าการเหน็ดเหนื่อยการเบื่อหน่ายเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณเสียทรงในการทำงานนะครับผมเพราะว่าคุณจะกลับมาชัดเจนหรือว่าจะกลับมามีทิศทางที่ถูกต้องได้อีกครั้งหนึ่งประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนะครับผมสิ่งที่อะไรต่างๆที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคุณจะสามารถใช้ความสามารถของคุณเองล้วนๆเลยนะอ่ะโดนเพื่อนร่วมงานหรือว่าโดนเจ้านายหรือว่าโดนลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนหรือว่าค่อนข้างจะสร้างความปั่นป่วนให้คุณแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความสามารถของคุณแบบล้วนๆเลยนะเป็น10เหรียญเลยนะครับผมเป็น10เหรียญเนี่ยประมาณช่วงกลางเดือนนะคุณจะบอกว่าเหมือนกับจับทางได้นะผมว่าคุณควรจะทำไงหรือควรจะแก้ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแบบไหนนะครับผมแล้วคุณก็ทำมันได้ค่อนข้างจะดีซะด้วยนะผมเป็นแบบระดับแบบว่า10เหรียญเลยเนี่ยแปลว่าค่อนข้างจะจัดการได้แบบมีเสถียรภาพแล้วก็แบบที่สำเร็จอย่างล้นหลามเอาซะด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นนะในช่วงปลายเดือนเมษาแล้วก็ต้นเดือนพฤษภานะครับผมความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆความกดดันอะไรต่างๆจะเคลียร์ได้นะผมและคุณจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยนะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคุณล้วนๆเลยนะเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายหรือลูกค้าไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่นะผมคุณจะใช้ความสามารถในการจัดการแก้ปัญหาและคุณจะทำมันได้อย่างดีซะด้วยในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ คุณค่อนข้างจะใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับผมใช้ความใจเย็นนะคุณโดนความกดดันนะครับผมโดนความกดดันจากลูกค้าจากผู้หลักผู้ใหญ่จนบางครั้งเนี่ยบางอารมณ์เนี่ยคุณท้อก็จริงนะผมคุณท้อกับความไม่ชัดเจนกับอะไรหลายๆอย่างที่มันรุมเข้ามาในทีเดียวนะผมแต่เพราะความอดทนในการแก้ปัญหาความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอ่อนโยนนะครับผมแล้วก็ความรักในสิ่งที่คุณทำนะครับผมทำให้คุณผ่านไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมผ่านไปได้อย่างดีเยี่ยมการงานจะลื่นไหลไปอย่างมีเสถียรภาพนะครับผมคุณจะมีความสุขกับการทำงานมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าผ่านช่วงต้นเดือนผ่านความปั่นป่วนไม่ชัดเจนในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมหรือว่าความกดดันที่เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือข้างกับลูกค้าของคุณก็ตามนะผมทำให้เกิดความแบบท้อแท้หรืออะไรต่างๆนะอดทนกัดฟันอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวพอผ่านกลางเดือนไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าทางชาวราศีพฤษภหมดนะครับผมคุณจะสำเร็จอย่างล้นหลามและคุณจะมีความสุขกับการทำงานแบบมากๆเลยนะครับผมแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยคุณมาได้ถูกทางนะครับผมคุณมาได้ถูกทางคุณแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องและทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าทางชาวราศีพฤษภได้ทั้งนั้นนะครับผมแต่ขอให้ผ่านต้นเดือนไปก่อนนะผ่านความไม่ชัดเจนนะแต่ว่าทำพูดยังไงอ่ะมันไม่ได้บอกว่าติดขัดถึงกับที่ไม่มีทางออกนึกออกไหมครับแค่มันเหนื่อยนึกออกไหมครับมันเหนื่อยกับการโดนกดดันมันเหนื่อยกับความไม่แน่นอนกับการที่อะไรต่างๆมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เหนือรู้ใต้นึกออกไหมครับแล้วมันทำให้คุณปวดหัวนะไม่ว่าจะโดนกดดันจากลูกค้าจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะมันผ่านมันไปได้อย่างดีและคุณจะมีความสุขกับการทำงานมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับผมในช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่อาจจะต้องให้ผ่านสักต้นเดือนไปก่อนนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมต่อไปเดี๋ยวมาดูเกณฑ์การเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับขอดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับ ของชาวราศีพฤษภนะครับ ครับผมสำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับผมในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมการเงินของคุณจัดว่าค่อนข้างจะมีปัญหามากมายพอสมควรเลยนะในบางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะของการที่เงินฝืดเคืองนะครับผมเงินฝืดเคืองเงินเข้าน้อยกว่าเงินออกนะครับผมทำให้ค่อนข้างจะหนักอกหนักใจนะเหมือนคุณค่อนข้างที่จะหมุนไม่ทันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดมากพอสมควรในบางคนเนี่ยอาจจะรอคอยเงินก้อนหรืออาจจะรอคอย เงินอะไรบางอย่างที่มาเคลียร์กับกิจการการงานของคุณแล้วมันก็ไม่มาสักทีแล้วผมไม่มาสักทีไม่ทันใจคุณนะครับผมภาวะของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยจ่อมาแล้วแต่การเงินที่จะเข้ากลับไม่ค่อยเข้ากลับไม่ค่อยจะลื่นไหลทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการเงิน มากมายพอสมควรเลยนะอาจจะมี Hermit ขึ้นมาคู่กับ3ดาบนะครับผมแปลว่าค่อนข้างจะมีปัญหาทางการเงินหนักหนาแล้วก็มีภาวะของเงินที่ฝืดเคืองไม่ไหลลื่นเท่าที่ชาวราศีพฤษภคิดสักเท่าไหร่นะผมแทนที่มันจะ flow ได้มากกว่านี้นึกออกไหมครับในบางคนโดยเฉพาะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะชัดเจนเลยนะครับผมบางคนเนี่ยแทนที่จะมีเงินที่จะเข้ามาไหลลื่นให้กับธุรกิจของคุณมันกลับมาช้ากว่าที่คิดนะครับผมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะไปไวสักเท่าไหร่แต่ไม่ใช่เงินไม่เข้าเลยนะผมเข้าแต่ช้านะผมแล้วก็อาจจะน้อยไปสักนิดนึงไม่ทันใจแล้วก็ทำให้คุณเกิดภาวะของการที่ค่อนข้างจะหมุนไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่นะผมในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมแล้วก็คาบลูกคาบดอกมาถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเครียดนะผมค่อนข้างที่จะเครียดกับการที่การเงินมันฝืดเคืองแล้วก็เงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะทันให้คุณหมุนใช้สักเท่าไหร่นะผมไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำงานพนักงานประจำเนี่ยคุณก็จะมีภาวะของการที่เงินเข้าไวออกไวนะผมสมมติว่าคุณได้รับเงินเดือนแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีภาวะของค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะมารวดเร็วและทำให้เกิดภาวะของเงินฝืดนะผมเงินไม่ค่อยจะไหลเข้ามาแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะผมยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวยิ่งจะชัดเลยนะบางทีเงินเข้ามาก้อนนึงก็จริงแต่ภาวะค่าใช้จ่ายมันจ่อนึกออกไหมมันจ่อทำให้คุณต้องเสียเงินไปอย่างรวดเร็วและกว่าที่เงินจะเข้ามาใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาหนักใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะมีปัญหากับการเงินมากพอสมควรนะครับผมแต่จะมีการเจรจาครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะครับผมจะเป็นการเจรจาเพื่อทำให้คุณสามารถที่จะต่อยอดทางธุรกิจของคุณนะครับผมหรือแม้กระทั่งถ้าคุณทำงานประจำนะอาจจะมีการเจรจาต่อรองเพื่อขอขึ้นเงินเดือนก็เป็นไปได้นะผมเพราะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นขอขึ้นเงินเดือนหรือขอเงินพิเศษหรือกระทั่งขออะไรต่างๆกับเจ้านายของคุณก็ตามนะผมอาจจะขอเบิกล่วงหน้าก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะว่าไพ่ของตัวหนึ่ง อัศวินถือถ้วยหมายถึงการเจรจาการใช้คำพูดในการแก้ไขปัญหานะครับผมดูแล้วท่าทางปัญหาเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นมาหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเหมือนกันแต่จะมีการเจรจาครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับผมและจะทำให้คุณเนี่ยมีภาวะของการเงินที่ค่อนข้างจะโฟได้มากขึ้นนะครับผมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะผมประมาณกลางๆเดือนนะไพ่ของบทสรุปของคุณเนี่ยเป็นตัว2ไม้เท้าก็หมายถึงว่าคุณจะมีที่ปรึกษาทางการเงินเข้ามาหยิบยื่นการช่วยเหลือนะครับผมเข้ามาหยิบยื่นการช่วยเหลือทำให้การเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่โฟไปได้มากขึ้นถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะได้พบหุ้นส่วนใหม่ๆหรืออาจจะได้พบลูกค้าใหม่ๆช่องทางใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนผลักดันธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้นะผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะไปคุยกับเจ้านายแล้วเขาก็อาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือของคุณมาให้ทางการเงินก็เป็นไปได้นะผมอาจจะมีการช่วยเหลือทางการเงินนะครับผมไม่ว่าจะมาจากเจ้านายของคุณหรือจะมาจากทาง ลูกค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะครับผมหรือถ้าหากว่าสอดคล้องกับการทำงานนะผมการทำงานเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีปัญหาและค่อนข้างจะสะดุดในช่วงปลายเดือนเมษายนทำให้อะไรต่างๆงานเงินอาจจะกระทบขึ้นมาก็เป็นไปได้นะผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมประมาณกลางๆเดือนนะคุณจะมีลักษณะของการที่เฮ้ยงานคุณเห็นผลนึกออกไหมครับงานคุณเห็นผลไม่ว่าจะคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามพองานคุณเห็นผลเงินก็ตามมานั่นแหละครับผมอาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆจะมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการช่วยเหลือจากอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาทำให้การเงินของคุณโฟลว์ได้มากขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ความปั่นป่วนก็ยังคงมีบ้างนะครับผมยังคงมีบ้างถึงแม้ว่าจะมีคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินของคุณหรือคุณจะมีช่องทางใหม่ๆในการจัดการทางการเงินก็ตามนะผมแต่ภาวะของความที่ยังไม่ค่อยเสถียรหรือการที่ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงมันก็ยังคงเหลืออยู่นะยังไม่ถึงกับขั้นที่ว่าโอ้โหเงินเข้ามาแบบเทน้ำเทท่าขนาดนั้นนะครับผมแต่คุณจะมองไปในอนาคตได้ดีมากขึ้นนะครับผมความปั่นป่วนยังคงอยู่นะยังคงมีอยู่ยังคงมีเรื่องของการที่จะต้องใช้จะต้องหมุนมากพอสมควรอยู่นะครับผมแต่ว่าคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะผมคุณจะมองเห็นทางอนาคตทางการเงินได้ดีมากขึ้นกับการเจรจาหรือกับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะผมไม่ว่าจะมาจากทางลูกค้ามาจากทางหุ้นส่วนใหม่ๆหรือมาจากทางเจ้านายของคุณก็ตามนะผมจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีเสถียรภาพได้มากขึ้นมองเห็นอนาคตได้มากขึ้นนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะถึงขั้นที่บอกโอ้โหเงินไหลมาเทมามองเห็นความสดใสทางการเงินไหมยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมยังมีความปั่นป่วนอยู่ยังมีความไม่มั่นคงอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่ความสามารถในการจัดการของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่าคุณจะสามารถ เคลียร์กับปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ดีแค่ไหนนะส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีการช่วยเหลือนั่นแหละครับผมจะมีการช่วยเหลือมาจากไม่ว่าจะมาจากลูกค้ามาจากสถาบันการเงินหรือมาจากเจ้านายหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะแต่ส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ที่การจัดการในการแก้ไขในการที่จะวางแผนทางการเงินของคุณด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมสำหรับดวงการเงินในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับผมไม่ดีไม่แย่นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าจะเป็นเดือนที่คุณสามารถผ่านมันไปได้นะครับผมจากการช่วยเหลือของทางไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่จะมีออเดอร์อะไรต่างๆมาให้คุณหรือว่าทางหุ้นส่วนอะไรต่างๆของคุณก็ตามนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงสำหรับคนมีคู่และคนโสดนะครับขอดวงความรักนะครับของชาวราศีพฤษภ ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยจัดว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างจะหวานแหววกันมากพอสมควรเลยนะในปลายเดือนเมษายนก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมคุณจะรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะโรแมนติกสำหรับคุณมากซะเหลือเกินนะครับผมให้กำลังใจคุณเป็นอย่างดีนะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหากับเรื่องการเรื่องงานเรื่องอะไรมาต่างๆนานาก็ตามนะผมพอคุณกลับมาบ้านมาคุยกับเขามาเจอเขาคุณก็จะหายเหนื่อยนะผมเขาจะดูแลคุณด้วยความอบอุ่นนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะดูแลถึงขั้นไปเรื่องการเงินการทองด้วยก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเห็นว่าคุณแบบช่วงนี้ขัดสนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวฉันดูแลเธอให้เป็นอย่างดีนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมคุณจะได้รับความรักอย่างเต็มที่นะผมได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มที่จากคนรักของคุณนะครับผมค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีเลยนะผมอย่างหวานแหววเลยนะถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยก็ดูแลเหมือนพ่อดูแลลูกเลยนะครับถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะให้ความอบอุ่นกับคุณนะครับผมแล้วก็ให้ความรักแบบบอกรักคุณโร โรแมนติกกันแบบว่าทั้งวันทั้งคืนนะผมแทบจะบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆครับผมทะเลาะอะไรกันเขาก็จะยอมให้คุณนะเขาก็จะโอ๋คุณมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภดวงความรักจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมและความดีเนี่ยก็ยังคงต่อเนื่องนะผมยังคงเป็นความหวังซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็ยังคงไปข้างหน้ากันได้อย่างมั่นคงนะครับผมยังมีความมั่นอกมั่นใจกับความรักซึ่งกันและกันนะครับผมในบางคนอาจจะมีคนรักในแดนไกลก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะมี Chariot นะครับผมหรือว่าคนรักอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆนานาไม่มีเวลาให้มากสักเท่าไหร่แต่เขาจะมีคำพูดหวานๆหรือมีความโรแมนติกให้คุณอยู่เสมอๆนะครับผมถึงแม้ในบางคนอาจจะไม่ได้มีเวลาเจอกันแทบจะทุกวันก็ตามนะผมเพราะว่าจะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานเขาหรือว่าระยะทางอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ความรักของคุณเนี่ยก็ยังเดินทางไปข้างหน้ากันได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยแล้วก็ยังเป็นความหวังซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเกณฑ์ความรักจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมแล้วก็พอกลางๆเดือนเขาก็ยังคงทำดีกับคุณอยู่นะครับผมคนรักของคุณเนี่ยจะทำตัวประดุจดังเป็นพ่อพระเลยนะครับสำหรับคุณเลยนะเขาจะมีคำพูดดีๆมาปลอบประโลมคุณในยามที่คุณเหนื่อยใจนะผมในยามที่คุณทุกข์ยากกลับบ้านมาเนี่ยเขาจะมีคำพูดหวานๆมีคำอะไรต่างๆมาโอ้คุณมาทำให้คุณรู้สึกถึงความใจเย็นนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคนรักของคุณช่างเป็นคนที่แสนดีซะเหลือเกินนะผมในบางคนอาจจะชวนคุณแบบว่าไปเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญทำทานเลยก็เป็นไปได้นะผมว่าคุณจะเจอคนรักที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีนะผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีค่อนข้างจะเป็นคนดีแล้วก็มีความอบอุ่นให้กับคุณมากคนหนึ่งเลยนะในช่วงนี้นะครับผมดวงความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆคนรักจะให้ความอบอุ่นจะทำดีกับคุณแล้วก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมั่นคงปลอดภัยแล้วก็มีความหวังในอนาคตได้เลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่มีคู่นะครับผม ก็ความรักค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะถึงแม้จะมีปัญหาปวดหัวมั่งเรื่องการงานการเงินแต่ความรักดีเนี่ยก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมโอ้ เปิดมาทั้งหมด8ใบนี่ดีเกือบทุกใบดีทุกใบเลยดีกว่านะครับผมไม่มีพลังงานลบมาเลยนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภเดือนนี้เนี่ยเดือนเกิดของชาวราศีพฤษภนะจะเป็นเดือนที่คุณหวานแหววกับความรักมากๆนะผมถ้าคนไหนที่รอคอยข่าวดีไม่ว่ารอคอยการตกงานแต่งหรือรอคอยลูกหรือรอคอยอะไรนะมีเกณฑ์นะผมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับถึงความอบอุ่นถึงความเป็นครอบครัวนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับแบบว่าถ้าคุณยังไม่แต่งเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถึงขั้นงานตกงานแต่งกันได้เลยนะผมอาจจะมีคู่รักมาแยบๆถ้าเขาเป็นผู้ชายนะผมเอ้ยอยากไหมแต่งไหมอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะผมเพราะคนคนนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาพร้อมที่จะให้อภัยคุณอยู่เสมอๆนะครับผมคุณจะทำอะไรกี่ครั้งคุณจะง้องแง้งอะไรกี่ครั้งมากมายนักหนาถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับผมวันรุ่งขึ้นเขาก็จะมาโอ๋คุณเขาก็จะพร้อมที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไปทะเลาะหรือไปอะไรต่างๆกับเขานะผมและในบางคนอย่างที่บอกนะอาจจะดูแลไปถึงเรื่องการเงินการทองของคุณเลยก็เป็นไปได้นะผมช่วงนี้ความรักของชาวราศีพฤษภจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆคุณจะได้รับความอบอุ่นจากคนรักแบบเต็มที่นะผมได้รับความดีงามจากคนรักอย่างเต็มที่และจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยก้าวหน้าไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะถ้าคุณรอข่าวดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของบุตรในเรื่องของงานตรงงานแต่งอาจจะได้รับในเดือนพฤษภาคมเดือนเกิดของคุณนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่มีคู่นะครับผม ต่อไปมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีพฤษภนะครับผมชาวโสดที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยจริงๆดวงความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเปิดค่อนข้างจะมีคนดีๆเข้ามาหรือว่ามีคนคุยเนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายเดือนเมษายนแล้วนะครับผมคุณจะค่อนข้างที่เหมือนว่าคุยกับใครใครก็จะหลงเสน่ห์คุณไปซะหมดนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีหนุ่มใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณเอาซะด้วยแล้วผมจะมีคนที่ค่อนข้างจะฐานะค่อนข้างจะดีนะค่อนข้างจะมีความร่ำรวยมากพอสมควรคนหนึ่งเลยนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุยกับใครคุณก็จะเหมือนกับว่าใครก็สนใจคุณไปหมดนะครับผมดวงความรักค่อนข้างจะพุ่งปี๊ดเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะตั้งแต่ประมาณปลายเดือนเมษาจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะผมมีเกณฑ์นะผมมีเกณฑ์ที่จะมีคนในแดนไกลเข้ามาในชีวิตของคุณหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะผมพูดง่ายๆเลยจะมีคนทุกแบบมาเข้ามาหาคุณเลยนะทั้งเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือแม้กระทั่งคนในเครื่องแบบนะผมทำให้คุณรู้สึกความแบบว่าเปิดตัวเองมากๆนะผมค่อนข้างจะมีความหวังความโรแมนติกกับความรักมากๆนะผม มีโอกาสนะที่จะได้มี หนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะมีฐานะดีหรือแม้กระทั่งคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาในชีวิตคุณนะช่วงนี้ดวงความรักค่อนข้างจะเปิดนะสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างจะมากนะผมแต่ส่วนมากเลยนะน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคนที่จะเข้ามาแล้วมีโอกาสจะพัฒนาความรักของคุณจากคนโสดแล้วก็ก้าวกระโดดกลายไปเป็นคนรักได้เลยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ออกแนวธรรมะธรรมโมหน่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะค่อนข้างจะดีเอาซะมากๆนะผมและน่าจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะดูเป็นผู้ใหญ่ถ้าเขาเป็นคนถ้าเขาเป็นเด็กเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะผมแล้วก็อาจจะเป็นสายบุญสายธรรมะก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นคนที่ชวนคุณไปทำวัดไปชวนคุณไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญอยู่บ่อยๆก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแล้วก็จะเป็นคนที่มีความอบอุ่นมีความรักครอบครัวมากๆนะผมจะไม่ได้มาเล่นๆกับคุณแน่นอนเพราะพลังงานอย่างที่บอกนะไม่มีพลังงานลบเลยนะผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีพฤษภนะครับผมค่อนข้างที่จะมีดวงความรักที่เปิดมากๆแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ฐานะค่อนข้างจะดีแล้วก็มาดูแลการเงินการทองของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะผมถ้าเขาเป็นผู้ชายนะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะผมแล้วก็อย่างที่บอกเป็นคนที่จริงจังจริงใจมากๆนะจะไม่ได้แบบว่ามาคบกับคุณแบบว่าเฮ้ยคบแล้วก็เหมือนกับไปเรื่อยๆก่อนนะค่อยๆดูไม่อย่างนั้นนะผมคนคนนี้มาถึงจะมาจริงจังจริงใจกับคุณเลยนะแล้วก็จะมองคุณไปถึงแบบว่าอยากที่จะตกแต่งอะไรกับคุณไปอย่างนั้นเลยนะผมอาจจะมีคนที่สายจริงจังนะผมเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวแล้วก็จะมีความสุขมากๆในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับดวงความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับผม ก็ดวงความรักค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับจากทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับผมแล้วก็สำหรับในวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีพฤษภเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ